เมื่อโอปอสาวเปรี้ยวจากเมืองกรุงต้องลงจากส้นสูง
ร้อนค่ะ
มาใส่บูททำนาร่วมกับชาวบ้านแห่งกาฬสินธุ์เพื่อเรียนรู้วิถีพอเพียงระหว่างคนต่างวิถีชีวิต
เขาบอกว่ากรุงเทพมันเมืองสวรรค์ไง
มันเป็นนรกสำหรับแม่
สวัสดีค่ะ
กายายังตั้งเทียงบ่ได้เอียงหลีกเลี่ยงขอให้เจ้าจงเจริญเจริญเดินทางเด้อ
ความหมายของการทำพิธีบายศรีคืออะไรคะ
ค่ะที่จริงแล้วแขกบ้านแขกเมืองที่เข้ามาบ้านเฮาจังสีเฮาก็จะเอาวัฒนธรรมประเพณีทางอีสานนี่เนาะค่ะโดยเฉพาะบ้านเฮานี่บ้านสะพานหินตำบลนาบอนเฮาก็จะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญต้อนรับค่ะต้อนรับให้กำลังใจผู้ที่มาจากน้องอุปอมามื้อนี้ก็สู่ขวัญกับผูกคอโตแขนให้ค่ะ
งั้นตอนนี้หนูก็เป็นคนตำบลนาบอนแล้ว ถ้าอย่างนั้นขอใช้สิทธิ์ความเป็นคนตำบลนาบอนไปเรียนรู้จุดเรียนรู้ต่างๆ ตามวิถีพอเพียงแล้วกันนะคะแม่ค่ะไปเรียนรู้พร้อมๆกัน
จังสีนี่จับ
ต้องดูก่อนนะ
ลงจังสีนี่ลงสีเขาก็กด
ดูก่อน
ปาเดรสมอนแม่ไม่มีรายได้สักบาทแล้วแม่อยู่ได้ยังไงอ่ะ
บ่มีแล้วลูกกับปลูกผักปลูกยางนี่แหละปลูกกินแล้วก็เหลือจังขายลูก
เหลือแล้วค่อยขายเงี้ย
แม่นจ้ะ
ทำไมปลูกแม่ก็ปลูกขายเหลือแล้วค่อยกินดิ
ถ้าต้องกินก่อนลูก กินบ้านมันสีอิ่มท้องอิ่มใส่เขาบอกเขาก็จังขาย
แต่ขายปุ๊บแม่ได้เงิน เงินก็เอามาใช้จ่ายแล้วก็มีที่เราปลูกไว้กินไงลองดีกว่า
อย่าฟ้าวหลายคิดไปเฮ็ดไปตามขั้นตามตอนลูก
เนี่ยขั้น
ลูกแซวอีหยัง
ได้เบิร์ดละจ้ะในราคายี่สิบบาท
แล้วถ้างี้แลกหมูได้ป่ะคะ
ได้ก็นิดนึงจ้ะ
ขอประแดกก็ได้ไปใส่เนาะ
ขอประแดกเนาะ
มีเงินซื้อ
พอมีเงิน
ใส่ขึ้นเก่าเลยจ้ะ
อันนั้นมูลค่าห้าบาท แต่ว่าคนไหนให้เฮาฟรีเนี่ยเป็นการเอื้ออารีเหรอลูก
อ่ะเรามาแลกกัน
ตัวที่วัดเอื้ออารี
เอาข้าวเหนียวหนูไป
หนูกับบ่มีเขากินด้วยกันน้องมาเลยเฮ็ดหน้า
ไปลูก
ขอบคุณมากค่ะสรุปแม่ไม่ได้อยู่บ้านมาทั้งหมดกี่ปีอะที่แม่ออกไปข้างนอก
ไปอยู่บ้านก็สิบห้าปีไปแล้วปอรวมทั้งอันไปเต้นคาบาเร่โชว์พร้อม
เต้นคาบาเร่แม่เต้นกี่ปีอะ
หกปีค่ะ
มันเป็นอาชีพที่แม่ชอบที่สุดป่ะแม่ทำงานอะ
แม่น
ทำไมถึงชอบ
มันได้แต่งตัวงามแล้วก็ได้เงินพอพอปลาคนพร้อมนะ
เนาะ
ได้เงิน
มันได้แต่งหน้าแต่งตัวสวยๆเนาะแล้วอยู่นี่แม่ไม่ได้แต่งตัวเลยแม่ไม่คิดถึงความเป็นคาบาเร่หรอ
คิดถึงคิดฮอดพร้อมคิดฮอดหลายแต่เพราะว่าชีวิตเราเคยเห็นเราเคยเต้นมาสิแม่
แล้วทำไมแม่ไม่เต้นในเมื่อแม่คิดถึงแม่อยากทำอะ
จะไปเต้นยังไงล่ะ บ่มีอันหมู่บ่มีพวกแต่เต้นผู้เดียวเขาก็บาแล้วเนาะ
แม่รู้สึกลำบากไหมอะณตอนเนี้ย
ไม่ลำบาก โอปอชีวิตของแม่เนี่ยแม่ไม่มีเงินนะปัจจุบันนี้แม่ไม่มีเงินทำไมแม่อยู่ได้
มันคือการ ประหยัด จนลำบากนะแม่มาปอแค่ห่วงว่าแม่ลำบาก
ไม่ลำบาก
เดี๋ยวหนูกลับมาเดี๋ยวหนูกลับมาเฮ้ยขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวแม่แม่มีของขวัญโอปอ
ได้แม่ได้
เป็นต้นไม้นะ
เดี๋ยวหนูกลับมาได้ค่ะ
เอาไปปลูกเองนะลูก
ได้แม่ไม่ร้องไห้หนูจะไม่ร้องนะเพราะหนูจะไม่ร้องนะ หนูไม่ชอบร้องไห้นะ
กินลูก
เวลาแม่บอกว่าชีวิตอันแท้จริงเนี่ยว่าแม่เจอแล้วอะชีวิตอันแท้จริงที่แม่เจอแล้วมันคืออะไร
ก็คือแม่ปลูกผักปลูกหญ้ากินเลี้ยงชีวิตแม่จะไม่หวนกลับเข้ากรุงเทพ เพื่อเอาแรงงานไปแลกกับเขาแล้ว บ๊ายบาย
แม่อย่าดราม่า
โชคดีนะลูก
ได้เราเจอกันค่ะ
โชคดีนะ
ไม่ชอบการลาจากเราจะไม่ดราม่า ซึ่งก่อนมาเราบอกเพื่อนว่า เราบอกเพื่อนจริงๆว่าฉันจะไปดูว่าเขาจะอยู่แบบไม่ใช้เงินยังไงเพราะเราเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้เพื่อนเราทุกคนก็บอกเพื่อนเราทุกคนทำหน้าตกใจมากเขาไม่ใช้เงินเขาไม่ใช้เงินหรอวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาถึงเราเข้าใจแล้วว่าหลังจากรู้จัก นิสัยคนที่นี่จริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาอยู่ได้จริงๆนะมันมีสองช้อยถ้าบ้านเราไม่น่าอยู่ก็ออกไปข้างนอกกับถ้าบ้านเราไม่น่าอยู่ ก็ทำให้บ้านเราน่าอยู่คนเราจะไม่ออกไปข้างนอกคนนาบอนเลือกทำให้บ้านเขาน่าอยู่ เขาใช้ชีวิตแบบของเขาปลูกผักปลูกหญ้ากินอยู่เองของเขาเราใช้ชีวิตของเราเรามีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่เป็นหนี้เราต่างเชื่อว่าเราพอเพียงและเราก็พอเพียงแต่เราใช้ชีวิตต่างกันแค่นั้นเองแต่เราอยู่บนพื้นฐานความพอเพียงเหมือนกัน